พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
วันนี้นะครับเราจะมาทำแครกเกอร์แผ่นบางๆกรอบๆแครกเกอร์สูตรนี้นะครับทานเป็นอาหารทานเล่นนะครับหรือว่าจะใช้เสิร์ฟกับซุปเสิร์ฟกับสลัดเสิร์ฟกับเครื่องจิ้มโอ้โหต่างๆนานาได้มากมายทีเดียวครับสิ่งที่โดดเด่นของแครกเกอร์สูตรนี้ก็คือว่าผิวของเขาเนี่ยครับจะมากับงาขาวและงาดำกรุบกรอบแถมได้ประโยชน์มากทีเดียวครับในการทำ dough ของแครกเกอร์ตัวนี้นะครับเราจะใช้ buttermilk แต่สำหรับคนทั่วไปที่หาซื้อ buttermilk ไม่ได้นะครับง่ายนิดเดียวครับเราใช้นมสดครับกับน้ำส้มสายชูส่วนหนึ่งนะครับเราใส่ลงไปแบบนี้เลยครับแล้วเราก็พักเขาไว้ประมาณ 2-3 นาทีครับในการทำ dough สำหรับแครกเกอร์ตัวนี้นะครับง่ายแสนง่ายถ้าเพื่อนๆมีเครื่องบดสับถ้าไม่มีก็ง่ายเหมือนกันครับเราสามารถนวดด้วยมือในชามผสมได้เช่นเดียวกันครับก่อนอื่นนะครับเราจะผสมส่วนประกอบของแห้งก่อนครับซึ่งได้แก่แป้งขนมปังน้ำตาลทรายครับผงฟูเกลือและพริกไทยป่นของไร่ทิพย์เล็กน้อยครับตอนนี้ส่วนประกอบของแห้งทุกอย่างอยู่ในโถแล้วนะครับเราจะเดินเครื่องลักษณะกดหยุดครับ การที่เราทำแบบนี้ก็ทำให้เราไม่ต้องร่อนแต่สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องบดสับก็ให้ร่อนส่วนประกอบของแห้งนะครับใส่ลงในชามผสมครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะใส่เนยนะครับเป็นเนยเย็นที่เราหั่นเป็นก้อนเล็กๆใส่เนยลงไปแล้วเดินเครื่องต่อครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเนยเขาก็จะแทรกอยู่ตามส่วนประกอบของแห้งนะครับเราเดินเครื่องด้วย speed ต่ำนำนมนะครับที่ผสมกับน้ำส้มสายชูหยอดลงไปครับ แครกเกอร์ dough ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็ห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารตบให้แบนเล็กน้อยพักในตู้เย็นอย่างน้อย1ชั่วโมงครับหรือใครจะทำไว้ล่วงหน้า1วันเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับ นำตัวแครกเกอร์ dough ของเรานะครับพักในตู้เย็น1ชั่วโมงขึ้นไปหรือจะข้ามคืนเลยก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับแป้งของเราหลังจากที่พัก1ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็เตรียมถาดอบไว้นะครับตอนนี้เตาอบของพลเนี่ยตั้งไว้ได้เลยนะครับ200 องศาเซลเซียสถ้าใครจะใช้เตาอบแบบพัดลมลดลงมาเหลือ180นะครับแต่วันนี้พลใช้เป็นแบบไฟล่างไฟบนแกะแป้งออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมารีดให้บางที่สุดเท่าที่บางได้แป้งนวลครับผมแป้งนวลก็คือควรจะเป็นแป้งตัวเดียวกันนะครับวันนี้ตัวโดตัวนี้เราใช้แป้งขนมปังนะครับดังนั้นเราก็นวลด้วยแป้งขนมปังครับ แครกเกอร์สูตรนี้โรยหน้ามาด้วยงาขาวและก็งาดำนะครับซึ่งเราจะต้องใช้งาดิบครับเพราะว่าเขาจะเข้าไปสุกในเตาอบครับทั้งงาดำงาขาวนะครับไร่ทิพย์ตอบโจทย์ได้อย่างดีครับสนับสนุนนะครับให้คนไทยได้ประโยชน์ได้คุณค่าจากถั่วจากงาของบ้านเรานะครับอันนี้นะครับอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดเดี๋ยวพลจะตวงออกมานะครับโดยใช้งาขาว3ช้อนโต๊ะงาดำ2ช้อนโต๊ะนะครับหรือเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนสัดส่วนที่เราต้องการได้ตามความต้องการเลยครับแล้วเอาส่วนของงาดำนะครับมาผสมกับงาขาวครับผสมผสานเขย่าให้เข้ากันนะครับเพื่อให้งานะครับติดดีนะครับไม่หลุดตัวแป้งของเราทาน้ำบางๆครับ เตาอบของเราพร้อมแล้วนะครับ200 องศาเรานำเข้าอบ15 นาทีครับ แครกเกอร์งาของพลนะครับอบเสร็จเรียบร้อยแล้วสีสม่ำเสมอทั่วกันถ้าของเพื่อนๆนะครับระหว่างอบช่วงท้ายๆเราเห็นแล้วว่าสีไม่เท่ากันนะครับให้ลองกลับด้านถาดนะครับให้ด้านในมาอยู่ด้านนอกด้านนอกไปอยู่ด้านในเพื่อสีที่สม่ำเสมอขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ด้วยความที่แครกเกอร์งาของเราแผ่นใหญ่นะครับเวลาที่เรามีงานเลี้ยงเนี่ยครับเราสามารถวางไว้กลางโต๊ะอาหารได้เลยใช้รับประทานกับซอสพิซซ่าข้นๆนะครับหรือจะทานกับซุปทานกับสลัดก็เข้ากันได้ดีครับที่สำคัญวิธีการทำง่ายเหลือเกินโดเตรียมไว้ก่อนได้ใช้เวลาในการอบไม่นานลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ